สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องตะลุยสวนนะครับ มาอยู่กับผมดนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแพ็คตะบองเพชร หรือแคคตัสยังไงไม่ให้เสียหายในระหว่างการขนส่งนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีง่ายๆนะครับ ก็จะมีเทปใส เล็กแล้วก็เทปใสใหญ่ แล้วก็ กระดาษเศษแบบนี้ครับ กระดาษเนื้ออ่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะฉีก กระดาษทิชชู่ออกมานะครับ พอสักประมาณหนึ่งครับ ตามระยะต้น ของเรา ว่าเราจะให้มันหนาเท่าไหร่ แล้วก็เอาต้นขนนกของเรานี่ครับมา นี่ครับการห่อ ปึ๊บ ปึ๊บไปแบบนี้นะครับ ยิ่งหนายิ่งดีนะครับ ยิ่งห่อเยอะยิ่งดี แต่ก็มันก็จะเปลืองค่าส่งของเราด้วยนะครับ เปลืองค่าแพ็คของเรา แต่ก็ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ เราก็จะใส่ให้แบบเยอะ นี่นะครับ มันก็จะได้แบบนี้ ตัวนี้จะเว้นให้มันมีรูอากาศหรือไม่เว้นก็ได้นะครับ เราก็จะเอาเทปใส่ตัวนี้มา นี่ครับ แปะติดใส่ แบบนี้ นี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการ แพ็คแบบล้างรากก่อนนะครับ เดี๋ยว วันไหนถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแพ็คแบบไม่ล้างรากนะครับ ก็เราจะทำแบบคล้ายๆกันเนี่ย สมมุติว่าแอตโตมันต้นใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็จะฉีก ออกมาเยอะๆ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำแอตโตสองหัวนี้ไอแอตโตหัวนี้เสร็จแล้วผมก็จะตัดไปตอนลงกล่องนะครับ ลงกล่องยังไงไม่ให้แบบมันเสียหาย ไม่ให้มันกระทบกระเทือน นี่นะครับ พันไปเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่ามันมีตุ่มดอกนะครับ แล้วก็ หากระดาษมาห่อใส่อีกนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น กระดาษอ่อนหรือ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับนี่ครับ ห่อใส่ให้มันเยอะๆนะครับ กันดอกมันหลุดด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ติดไว้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ มาพาวิธีเอาลงกล่องนะครับ นี่นะครับ พอเราแพ็คเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญพอเราทำขั้นตอนแล้วนะครับ ก็คือการเตรียมกล่อง นี่นะครับ กล่องเราก็จะมีเศษ กระดาษแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ หยิบลงมาเลยครับ วิธีการเลือกกล่องนะครับ ไม่ควรที่จะใส่กล่องใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ แคคตัสของเราช้ำได้นะครับ ควรที่จะเลือกกล่องพอดี แล้วก็ถ้าเราเลือกกล่องใหญ่ไป มันก็จะเปลืองกระดาษที่เราจะ ห่อ ที่จะใส่กันกระแทกหรือจะใส่แผ่นกระดาษแบบนี้ พอเราวางเสร็จปุ๊บ นี่ครับ กันกระแทกลงไปอีกชั้นหนึ่ง กันกระแทกจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เนี่ยพอใส่กันกระแทกเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะเอากระดาษมาลงอีกชั้นหนึ่ง นี่นะครับ กระดาษมาลง ลงให้กล่องแน่น แน่นเลยนะครับ แน่นแบบเขย่าแล้วขยับไม่ได้ นะครับ แล้วเราก็ลองปิดกล่อง แล้วก็ลอง เทสดู สังเกตดูว่าจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เราก็จะปิดกล่อง ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราแพ็คเสร็จ นี่ครับ ง่ายๆครับสำหรับ ใครที่อยาก ลองเป็นพ่อค้าต้นไม้แคคตัสมือใหม่ที่ยังแพ็ค ไม่เป็นแพ็คยังไงทำไมแพ็คยังไงแพ็คไปแล้วทำไมลูกค้าบ่นว่าเสียหาย ทำไมลูกค้าบ่นว่า ของมาแล้วรู้สึกว่าแบบน้องช้ำน้องอะไรก็ลองเอาวิธีแพ็คนี้ไปใช้ดูได้นะครับ ก็ที่สำคัญก็อยู่ที่การแพ็คกับขนาดกล่องของเรานี่แหละครับ นี่ครับขนาดกล่อง ต้องให้มันพอดีกับของที่เราจะใส่และไม่ให้มันใหญ่กว่าหรือเล็กไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ถามข้อสงสัยได้นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ